ครับสวัสดีครับผมพี่นัทนะครับอันนี้นะครับเป็นเรือของลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้แรงๆนะครับ ก็เลยจัดเป็นสเปซ brushless ให้นะครับนี่ตัวนี้นะครับไซส์มินิมอเตอร์ brushless นะครับผมบอกว่า แรงไซส์นี้ลำเล็กๆนี้จะพุ่งน่าดูนะครับแบตที่ให้ไปนะครับ จะเป็นแบต LiPo 2เซลล์แบบนี้นะครับรีโมทก็จะเป็น 2.4 receive กันน้ำนะครับ servo กันน้ำ speed กันน้ำมอเตอร์นะครับ brushless ลงน้ำได้อยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ผมแอบไปลองมานิดนึงโอ้โหบอกวิ่งอย่างมันอ่ะ เดี๋ยวทดสอบเล่นให้ดู ข้อควรจะพังนะครับ ผมแจ้งก่อนนะครับ อย่าเสียบสายแบตเตอรี่กับขั้วนะ สายแบตเตอรี่ต้องเข้า speed นะ ไม่ใช่สายแบตเตอรี่มาเข้า receive นี่ถึงกับพังเลยนะ ผมแจ้งก่อนนะครับ ต้องเข้า speed แบบนี้นะครับ แดงเข้าแดงดำเข้าดำดูสายดีๆนะ ก่อนเล่นนะครับ อันนี้แนะนำผมจะแนะนำอย่างทุกคลิปนะครับเช็คระบบซ้ายขวาซ้ายขวาทำงานเนอะเดินหน้านะครับ เสียงนุ่มไหม โอเคพร้อมลองเลยดีกว่า โอ้โหน้ำเข้าไม่เป็นไรกันน้ำ วิ่งไหมล่ะโอ้ สาดมาสาดมา โอ้โหเป็นไงล่ะครับ สวยงาม อันนี้ทดสอบเรือของลูกค้านะครับ ตัดไปนะครับ ชาร์จ1ครั้งนะครับเล่นได้ประมาณ 5-7 นาทีนะครับแจ้งก่อนสเปคแบตรุ่นนี้เพราะอยู่ที่ 450 มิลลิแอมป์นะครับ เรียบร้อยนะครับผ่านนะครับ